ช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างตอนเนี้ย คนส่วนใหญ่จะไม่ชอบนะ ถ้าเกิดเรามองยาวๆ หรือลงทุนมานานอย่างผมลงทุนมาเกือบ ยี่สิบ ปีเนี่ย มันก็มีช่วงเวลาแบบนี้ในในการลงทุนนะ ในชีวิตการลงทุนของเราอะ ซึ่งเหตุการณ์อย่างเงี้ย มันก็ซ้ำๆ ตอนเนี้ยก็คล้ายๆเดิมนะ มันก็ไม่แน่นะ มันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าจากนี้ไปอีกห้าปีสิบปีอะ ถ้าคนไหนกล้าซื้อกล้าซื้อหุ้นที่มันอนาคตกำลังจะดีแล้วซื้อได้ในราคาที่มันไม่แพงนะตอนเนี้ย ก็อาจจะได้กำไรหลายเด้ง ก็อาจจะสร้างเศรษฐีหน้าใหม่ได้เหมือนกัน
อืม
แต่เหตุการณ์อย่างวันเนี้ย มันก็กลับไปเหมือนเดิมแล้ว ไอ้คนที่พูดรู้อย่างเงี้ย ถึงตอนเนี้ยกล้าซื้อไหม <laughs> ผมว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่กล้าซื้ออยู่ดี
อืม เอ่อหลายคนมองจะช้อนอย่างเนี้ยพี่เชาวมองว่าไงแบบเฮ้ยนาทีเนี่ยควรจะเขาเรียกว่าจับตาดูหุ้นที่หมายตาไว้อยู่อะไรแบบนี้ฮะแล้วก็เตรียมทยอยซื้อไหมทำตัวไงดีอ่ะพี่เชา
คือช่วงเวลาที่ยากลำบากอย่างตอนเนี้ย คนส่วนใหญ่จะไม่ชอบนะ เขาเรียกว่าคนส่วนใหญ่ก็จะแบบกลัวแล้วก็ไม่อยากอยู่หุ้นไทยอะไรเงี้ย
อืม
แต่ผมว่าถ้าเกิดเรามองยาวๆ หรือลงทุนมานานอย่างผมลงทุนมาเกือบ ยี่สิบ ปีเนี่ย มันก็มีช่วงเวลาแบบนี้ในในการลงทุนนะ ในชีวิตการลงทุนของเราอ่ะ ก็จำได้ผมเจอครั้งแรกก็ช่วง subprime crisis นะ ตอนผมเข้าตลาดปี สองพัน ปลายปี สองพันห้า พอปี สองพันแปด อ่ะ เจอ subprime มันก็อย่างเงี้ยอึดอัดมันแต่ช่วงนั้นทุกมันลงเร็วลงแรงแล้วก็ลงลึกนะ ช่วง subprime ที่คุณป้อมน่าจะทันเนอะ
ทันนะทันทัน
ก็จำได้ว่า แต่ก่อนเราจะมีงานอะไรสังสรรค์แบบนัดกันคุยอะไรอ่ะ เดือนละครั้ง เจอดรนิเวศอะไรเงี้ยเมื่อก่อน วี ไอ ก็มีคุยกันมานานแล้วนะ จำได้ว่าช่วง subprime อ่ะ เข้าไปรุมด็อกเตอร์ทุกคนนั่งเงา นั่งซึม นั่งจ่อยกันหมดเลยนะ เออ คือช่วงนั้นจำได้ว่าหุ้นอย่างโฮมโปรอ่ะ ลงมาแบบ กลายเป็นว่าลงมาเยอะมากจนจนว่าจนกำไรห้าปีก่อนหน้าที่มันขึ้นมาตลอดนะโฮมโปรเจอ subprime ปีเดียวมันลงมาที่เดิมเลย เหมือนถือโฮมโปรมาห้าปีจนถึงสองพันแปดอะกลับมาที่เก่า
ถูกเปล่าอืม
อ่า มันคือภาพอย่างนั้นเลย ซึ่งเหตุการณ์อย่างเงี้ย มันก็ซ้ำๆ ตอนเนี้ยก็คล้ายๆเดิมนะ มันก็จะมีความแบบ
อืม
โอ้โห หุ้นมัน ซี พี โอ สิบปีลงมาที่เก่า ลงลึกกว่าเดิมอีกอะไรเงี้ย มันก็จะมีเดจาวูนะ แต่ก็อยากจะให้กำลังใจว่า ไอตอน subprime สองพันแปด สองพันเก้า อ่ะ กลายเป็นว่าช่วงเวลาที่หดหู่ที่สุดอ่ะ คนที่กล้าซื้อหุ้นอ่ะ เป็นคนที่รวย
อืม
ในช่วงทศวรรษเขาเขาเรียกว่า Golden Decade ของไทย วี ไอ สองพันแปด อ่า เป็นต้นมานะ ก็เป็นช่วงแบบ ห้า ปีถึง สิบ ปีจากนั้นมา คือหุ้นหุ้นหลาย ๆ ตัวขึ้นมาเป็นหลายเด้งนะ บางคนบางตัวเป็นสิบ
อืม
เด้ง หลายสิบเด้งอะไรเงี้ย ก็เป็นช่วงเวลาที่ที่สร้างเศรษฐี วี ไอ หน้าใหม่จำนวนมาก ผมก็เลยคิดว่า ไอเหตุการณ์ที่มันซึมเศร้าอย่างเงี้ย ตอนโควิดก็มีอีกอีกครั้งหนึ่งนะ แล้วก็ตอนเนี้ยผมว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบซึมจ่อย มันก็ไม่แน่นะมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบว่าจากนี้ไปอีกห้าปีสิบปีอะ ถ้าคนไหนกล้าซื้อกล้าซื้อหุ้นที่มัน อนาคตกำลังจะดีแล้วซื้อได้ในราคาที่มันไม่แพงนะตอนเนี้ย ก็อาจจะได้กำไรหลายเด้งก็อาจจะสร้างเศรษฐีหน้าใหม่ได้เหมือนกัน
อืม
ก็เหตุการณ์มันก็ซ้ำๆเดิมอะเพียงแต่ว่าไอ้ช่วงเวลาที่ยากลำบากอะ
อืม
คนส่วนใหญ่ทำใจไม่ได้หรอก ทุกคนอยากขายหุ้นหมดแหละ นะ
อืม
แล้วทุกคนก็จะบอกว่า คนที่เขามาตลาดตอนหลังก็จะบอกว่ารู้เงี้ย ซื้อหุ้นไทย พร้อมกับพวกพี่เชาก็สบายไปแล้วอะไรไหมคนก็จะพูดเนี้ยรู้งี้เราเราแบบเราเข้ามาตลาดช้าไปนะไม่ทันช่วงสับสับพรามก็เลยไม่ได้โอกาสแบบรวยพี่ๆเขาคนก็จะแบบตัดพ้อนะ แต่เหตุการณ์อย่างวันเนี้ย มันก็กลับไปเหมือนเดิมแล้วไอ้คนที่พูดรู้เงี้ย ถึงตอนเนี้ยกล้าซื้อไหม <laughs> ผมว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่กล้าซื้ออยู่ดีอ่ะ
อืม อืมอืม
มันก็เป็นการคัดว่าคนที่ได้ผลตอบแทนสูงๆมันเป็นคนส่วนน้อยที่ ที่กล้าซื้อในจังหวะที่ทุกอย่างดูแย่ไปหมด นะผมก็ให้กำลังใจอย่างเงี้ยแล้วว่ามันคงจะเหมือนเดิมนั่นแหละคือถ้าเกิดเราสามารถซื้อ
อืม
เลือกกิจการที่มันยังดีอยู่ยังยังเติบโตในระยะยาวและเข้าซื้อในจังหวะที่แบบ bear market ถึงตอนเนี้ยตอนที่ราคามันลงมาเหลือ พี อี ไม่สูงอะอาจจะเป็นโอกาสทองไม่กี่ครั้งในชีวิตที่ทำให้เราได้ผลตอบแทนแบบเป็นหลายเด้งได้
อืม อืม
ผมเชื่ออย่างนั้นนะ
อืม โอเคอ่าพี่เชากำลังฉายภาพให้เห็นนะฮะว่าจริงๆเนี่ย ตอนสับพรามนะฮะหลายคนไม่กล้าซื้อหรอกแต่พอมันผ่านเหตุการณ์ไปแล้ว <laughs> ทุกคนบอกรู้งี้ซื้อนะฮะอ่ะ
<laughs> ประมาณนั้นประมาณ
ทีนี้อ่ะถ้ามันเป็นอย่างเนี้ยเอ่อวิธีการของพี่เชามองเลยว่ามันมันน่าจะเป็นหุ้นประมาณไหนอ่าหุ้นประมาณไหนนะฮะหุ้นประมาณไหนแล้วก็วิธีการเข้าซื้อสมมติว่าโอเคผมคิดว่าผมถือยาวได้ละ นะฮะแล้วก็มองว่าจริงๆไม่มีใครรู้หรอกว่าหุ้นมัน bottom หรือยังนะหรือลงมาสุดแล้วหรือยังแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะเริ่มลงทุนแล้วเนี่ยควรจะมองหุ้นประมาณไหนนะฮะ แล้วก็วิธีการเข้าซื้อคือซื้อยังไงแบ่งเป็นกี่ไม้ทยอยซื้อไหมหรือแบบโอเคตอนนี้ถูกแล้วเนี่ยซื้อเลยนะฮะ เต็มเต็มไม้หนึ่งอะไรแบบนี้ฮะ
อืม ไอ้หุ้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นเป็นสไตล์ผมนะผมก็จะจะเลือกหากิจการที่มันมีความสามารถแข่งขันอย่างยั่งยืนเป็น
อืม
super stock นั่นแหละมองว่าอนาคตมันจะเติบโตต่อเนื่องยาวนานแล้วก็ซื้อในราคาที่มันไม่แพง แต่ความยากคืออะไรรู้ไหมคุณป้อม อนาคตที่มันจะจะเติบโตต่อเนื่องยาวนานเนี่ยแต่ละคนมองไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะแต่ละคนถนัดต่างกัน อย่างพี่เชาอ่ะเราก็พี่เชาก็ถนัด หุ้นบางอุตสาหกรรมที่พี่เชาคิดว่าพี่เชามองออกว่าอนาคตหุ้นตัวเนี้ย มันมีแนวโน้มความเป็นไปได้สูงที่มันจะเติบโตต่อเนื่องยาวนานไปอีกหลายปี แต่ในบางอีกหลายอุตสาหกรรมพี่เชาก็ไม่รู้ไงคือพี่เชาอาจจะไม่เก่งไม่ไม่มั่นใจแล้วก็ไม่เชี่ยวชาญเราก็ไม่ค่อยแน่ใจเพราะฉะนั้นแต่ละคนน่ะก็ต้องหาเขาเรียกว่าจุดที่ที่ที่เรามีมีความเรียกว่ามี circle of competence นะจุดที่เราเข้าใจจุดที่เราสามารถ คิดว่าเราน่าจะเข้าใจหุ้นกลุ่มนี้ดีพอ อุตสาหกรรมนี้ดีพอจนสามารถคาดการณ์ได้ว่าอุตสาหกรรมที่เราเลือกซื้อเลือกลงทุนเนี่ยมันน่าจะเติบเติบจะเติบโตต่อเนื่องยาวนานได้อยู่อะประมาณนี้ครับก็คือก็อยู่ที่แต่ละคนว่าว่าถนัดอะไรแล้วก็ เชี่ยวชาญแล้วก็คาดคิดว่าเรารู้อะไรนะคือสำคัญคือเราต้องรู้ว่าที่เราลงทุนเนี่ยมันต้องโตจริงนะ
อืม
ส่วนจังหวะซื้อ สไตล์พี่เชาก็จะแบบ พอเราได้หุ้นที่เราชอบนะผมอาจจะมีชอบที่แบบ อยากซื้อแหละสักสิบตัวสมมตินะ พี่เชาก็จะดูก็ดูราคานะไม่ใช่ วี ไอ ไม่ใช่ วี ไอ ไม่ดูราคาหุ้นนะเราดูกราฟดูก็ดูเหมือนกันดูเหมือนคนอื่นนั่นแหละ ดูเพื่ออะไรดูเพื่อให้รู้ว่าหุ้นแต่ละตัวที่มันเจอเหตุการณ์แบบ extraordinary event อย่างช่วงเนี้ยช่วงที่ตลาดตลาดลงแรงๆอ่ะมันเป็นช่วง ช่วงที่เราควรจะดูพฤติกรรมราคาหุ้นในตัวที่เราสนใจเพราะว่า หลายๆตัว มันจะมีความอ่อนแอนึกออกไหมสมมติเราชอบตัวเนี้ยแต่ความอ่อนแอของราคาหุ้นคือ อารมณ์เหมือนกับว่าผู้คนที่ถือหุ้นตัวเนี้ย มันอยู่กันไม่ไหวมันจะแบบจะขายอยู่นั่นน่ะจะเทอาจจะเพราะว่ามีคนบางคนอาจจะมี margin เยอะหรืออาจจะมีกองทุนถือแล้วกองทุนต้อง liquidate ไป แอล ที เอฟ อาจจะโดน อะไรอ่ะผู้ถือหน่วยเอาคืนอะไรเงี้ยถอนออกก็ต้องขายมันจะมีเหตุการณ์แบบ ขายแบบแปลกๆโดยที่ไม่ดู fundamental นะช่วงเนี้ยถ้าเกิดหุ้นมันลงแรงๆนะมันจะมีคนที่แบบขายโดยที่อาจจะผู้ถือหน่วยจะเอาเงินคืนก็ต้องขายทุกราคาหรือบางคนมี
อืม อืม
margin เยอะนะอัด margin แบบสัดส่วนเยอะครึ่งๆอะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยก็ต้องเอา margin ออกใช่ไหมก็ต้องพยายาม trim ออก trim ออกมันจะมีคนขายแบบไม่คิด fundamental เพราะฉะนั้นบางทีหุ้นมันดูถูก แต่ถ้า price pattern มันมีคนขายตลอดเนี่ยเราก็รอดูก็ได้ไม่ต้องรีบซื้อนะอาจจะแบบรอดูว่าเฮ้ยมันลงถึงจุดที่มันแบบ อาจจะแรงขายน้อยมากๆแล้วในซึ่งอันนี้มันก็แบบไม่มีไม่มีใครรู้จริงนะว่าต่ำสุดเมื่อไหร่แต่คุณจะดู
อืม
pattern ประมาณนึงว่าเฮ้ยหุ้นแต่ละตัวมันมี pattern ที่แบบ มัน weakness เยอะก็ก็รอหน่อยนะอารมณ์แบบลงไม่หยุดเนี่ยก็ก็ก็ไม่ต้องรีบซื้อซื้อไปเนี่ยมือขาด
อืม อืม
พี่เชาก็ดูประมาณเนี้ยนะครับ
ครับ ครับ